บททดสอบแห่งการเอาชีวิตรอดที่โหดที่สุด นี่คือหนึ่งในเส้นทางที่อันตรายที่สุดในโลก เป็นระยะทางนับพันไมล์ที่ไม่มีการรับประกันว่าจะรอดชีวิต จากป่าดิบชื้นของอเมริกาใต้ ไปสู่ทะเลทรายสุดอันตรายในเม็กซิโก ทุกก้าวคือการเดิมพัน สำหรับผู้ที่หนีจากความยากจน สงคราม และแก๊งอาชญากรรม เส้นทางสู่สหรัฐคือความหวังของพวกเขา แต่กว่าไปถึงจุดนั้น พวกเขาต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดบนโลกใบนี้ จุดเริ่มต้นของเส้นทาง ออกจากอเมริกาใต้ ผู้คนส่วนใหญ่เริ่มต้นการเดินทางจากเวเนซุเอลา เอกวาดอร์ หรือโคลอมเบีย พวกเขาไม่มีเงิน ไม่มีเอกสารทางกฎหมาย ไม่มีแผนที่ชัดเจน มีเพียงความมุ่งมั่นที่จะหลบหนีเท่านั้น ในเวเนซุเอลา เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น อาหารขาดแคลน แก๊งอาชญากรครองถนนในฮอนดูรัส และพื้นที่เกษตรกรรมของกัวเตมาลากำลังแห้งแล้ง สำหรับหลายคน บ้านเกิดไม่ใช่ที่ที่พวกเขาจะอยู่รอดได้อีกต่อไป จากจุดนี้ พวกเขาต้องข้ามไปยังปานามา และสิ่งที่ขวางทางพวกเขาคือ ดาเรียนแกป หนึ่งในสถานที่ที่ไร้กฎหมาย และอันตรายที่สุดในโลก ดาเรียนแกป ป่าที่อันตรายที่สุดในโลกใบนี้ ดาเลียนแกปนั้นมีพื้นที่ยาว หนึ่งร้อยหก กิโลเมตร เต็มไปด้วยธรรมชาติที่โหดร้าย ไม่มีถนน ไม่มีโอกาสที่จะร้องขอความช่วยเหลือพอเข้าไปแล้ว ที่นี่ถูกขนานนามว่านรกสีเขียว และมีเหตุผลที่เรียกแบบนั้น ผู้อพยพต้องเผชิญกับฝนกระหน่ำ งูพิษ เสือจากัว และสัตว์ร้ายอีกมากมาย แต่ธรรมชาติไม่ใช่ศัตรูเพียงอย่างเดียว พื้นที่นี้ถูกควบคุมโดยกลุ่มอาชญากร และขบวนการค้ายาเสพติด แก๊งติดอาวุธ ปล้น และทำร้ายผู้อพยพ หลายคนถูกทิ้งให้ตายกลางโคลน ร่างกายของพวกเขาถูกทิ้งไว้ ถูกป่ากลืนกิน และบางคนไม่มีใครพบอีกเลย ผู้ที่รอดมาได้ต้องเดินหน้าต่อไป แต่หลังจากผ่านพ้นป่าไปแล้ว การเดินทางยังไม่จบเพียงเท่านี้ อเมริกากลางเต็มไปด้วยการทุจริต แก๊งค้ายา และความโกลาหล เมื่อข้ามผ่านดาเลียนแกปไปได้ ผู้อพยพจะเข้าสู่อเมริกากลาง ผ่านปานามา คอสตาริกา นิการากัว ฮอนดูรัส และกัวเตมาลา ที่นี่ อุปสรรคไม่ได้มาจากธรรมชาติ แต่มาจากผู้คน เจ้าหน้าที่ทุจริตเรียกรับสินบน ผู้ที่ไม่มีเงินจ่ายจะถูกส่งกลับ หรือถูกทิ้งไว้ในเมืองที่ไม่คุ้นเคย กลุ่มลักลอบพาผู้อพยพเสนอทางลัดให้ในราคาแพงนับพันดอลลาร์ แต่หลายครั้ง พวกเขาทอดทิ้งกลุ่มที่นำพามา ปล่อยให้ผู้คนหลงทางในเมืองที่ไม่รู้จัก และจากนั้น องค์กรอาชญากรรมที่โหดเหี้ยมที่สุดในเม็กซิโก ควบคุมเส้นทางของผู้อพยพ หลายคนถูกลักพาตัว ถูกเรียกค่าไถ่ หรือเจอกับชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่า ถึงตอนนี้ หลายคนเดินทางมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว เอาตัวรอดด้วยเศษอาหาร และน้ำใจจากคนแปลกหน้า แต่ความท้าทายที่อันตรายที่สุดยังคงรออยู่ข้างหน้า บททดสอบสุดท้าย ทะเลทรายมรณะของเม็กซิโก สำหรับหลายคน ส่วนที่อันตรายที่สุดของการเดินทางนี้ ไม่ใช่ป่าดิบชื้น แก๊งอาชญากร หรือพวกค้ามนุษย์ แต่มันคือ ทะเลทรายโซโนรัน ที่ซึ่งอุณหภูมิพุ่งสูงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียส หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ การขาดน้ำเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความทรมาน มีการพบศพกว่า สามพัน ศพ ในทะเลทรายโซโนรัน ในรัฐแอริโซนา ตั้งแต่ปี สองพัน และอีกหลายพันคนหายสาบสูญ สำหรับผู้ที่รอดมาได้ ในที่สุดก็เห็นชายแดนอยู่ตรงหน้า แต่การข้ามไปคืออีกหนึ่งอุปสรรคที่ยากลำบาก ชายแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ตามกฎหมายระหว่างประเทศ ทุกคนที่หวาดกลัวการถูกประหัตประหาร สามารถยื่นขอลี้ภัยได้ แต่ในความเป็นจริง มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ได้รับการยอมรับ ภายใต้นโยบายของทรัมป์ ผู้อพยพจำนวนมาก ถูกปฏิเสธตั้งแต่ยังไม่ได้รับการพิจารณาคดี หลายพันคนถูกเนรเทศทันที ถูกส่งกลับไปยังอันตรายที่พวกเขาหนีมา หลังจากเดินทางมาหลายเดือน หลังจากเสี่ยงชีวิต หลายคนอาจไม่มีวันได้เหยียบแผ่นดินสหรัฐ คอมเมนต์ด้านล่าง คุณคิดอย่างไร คุณจะยอมเสี่ยงทุกอย่าง และเดินบนเส้นทางอันตรายนี้หรือไม่ กดติดตามเพื่อรับชมเรื่องจริงสุดน่าทึ่งจากทั่วโลก